Hi Hi วิงนะคะ เราจะมาพูดถึงเพลงรักเพลงแรกของวงลานดอกไม้จากค่าย What the Duck กันค่ะ คืออ่าจากการที่เราฟังเพลงนี้เนี่ยเรารู้สึกอินมากๆเลยนะคะ คือเราฟังเพลงทุกเพลงของวงนี้แล้วเนี่ยเราชอบมากๆ แล้วยิ่งกับเป็นเพลงรักเพลงแรกของวงด้วยเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่ enjoy มากๆเลยนะทุกคน คืออ่าเพลงเนี่ยก็จะตีความประมาณว่า การที่เรารักใครมากๆ คนหนึ่งจนไม่สามารถบรรยายออกมาได้อะครับ อีกคนทำดีกับเรามากๆ ปลอบโยนเราดีมากอะไรเงี้ยแบบเขาจะไม่ทำให้เราเดียวดายอีกแล้วเลยนะคะ แล้วยิ่งท่อนฮุกเนี่ย เราจะอยู่ด้วยกันกระทั่งในฝันตอนหลับตา ก็จะมีเธอมีเธออยู่ในนั้น เคียงข้างกันในทุกวัน บอกฉันว่าเราอีกสักคำช่วยทำให้เพลงนี้หวานกว่าเดิม คือท่อนฮุกดีมาก คือมันจะสื่อถึงว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป จะทำให้เพลงรักหวานกว่าเดิม จะทำให้ทุกอย่างหวานกว่าเดิม กินอะไรก็ in love นะคะ แล้วยิ่งท่อนสุดท้ายเนี่ยนะคะ คือเป็นเพลงของเธอผู้เดียว และจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ทุกวันที่ดีมีเธออยู่ด้วยกัน เคียงกันในทุกวัน แค่บอกฉันว่ารักอีกสักคำช่วยทำให้เพลงนี้หวานกว่าเดิม คือมันสรุปเลยว่าเพลงนี้เนี่ยคือแต่งให้เธอแค่ผู้เดียวนะคะ มันเหมือนกับวงแบบกำลังมีความรักอยู่จริงๆเลยทุกคน มันสื่อมาดีมาก แล้วความรู้สึกของการฟังเพลงนี้นะคะ คือดีมากให้สิบเต็มสิบไปเลยค่ะ
แล้วนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะกับลุควันนี้เป็นลุคของเพลงรักเพลงแรกค่ะ ของวงลานดอกไม้นะคะ ของค่าย What the Duck ค่ะ อืม อันนี้ก็แอบไปดัดขนตามานิดหน่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู finish look เลยค่ะ